สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับอยู่ในบรรยากาศกีฬาซีเกมส์นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่อง e-sport เมื่อวานนี้ครับกวนวอลเลย์บอลทีมหญิงไทยนะก็สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้อย่างใจหายใจคว่ำนะครับ และทางเทพบิวเรานะครับก็สามารถคว้าสามเหรียญทองทำลายสถิติรวด นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเข้มข้นนะสำหรับกีฬาซีเกม ไอเรื่องกีฬาตัวอื่นผมยังไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยต้องกราบเรียนนะ ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะ ทีมช้างศึกหรือชุดใหญ่โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างต่างๆของฟุตบอลไทยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้สำคัญมาก นะครับมันเป็นเรื่องของ เรื่องราวที่มันคาราคาซังมานานมากนะครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย ถามว่าฟุตบอลไทยเรามีเสน่ห์ไหมมีครับ มีเหมือนแอนโทนีฮัดสันบอกแล้วว่าฟุตบอลไทยเป็นฟุตบอลที่ มีรายละเอียดที่น่าสนใจ อยากจะอนุรักษ์นะครับเกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ นะที่เกี่ยวข้องกับ เป็นอัตลักษณ์ของฟุตบอลไทยไว้นะครับ อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่านะผมประเมินนะมันมันเหมือนเรื่องราวที่ มันผ่านยุครุ่งเรืองของฟุตบอลไทยมาตั้งแต่ยุคนู่นแหละครับยุค ตั้งแต่เรามีถ้วยกอถ้วยขอนะตั้งแต่ทีมชาติไทยเรายังสามารถบางแมตช์เราสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้นะเอาชนะเกาหลีได้ เมื่อในอดีตซึ่งมันเป็นเรื่องของฟุตบอลยุคเก่านะตั้งแต่โลธามาเทอุสนะครับตั้งแต่นู่นแหละครับ คันไฮโรเมนิเก้นะบอกตรงหัวรุ่นนั้นแหละครับผมเตะฟุตบอลตอน นะครับผมเล่นนะครับทีมโรงเรียนมานี่แหละผมเป็นนักเตะของ ทีมเยาวชนนะของ จังหวัดนะครับในการที่จะเล่นทั้งวอลเลย์บอลเล่นทั้งฟุตบอลนะสมัยผมเรียนหนังสือ นะครับไม่ใช่ผมไม่เล่นนะช่วงนั้นก็เชียร์บอลโลกสนุกครับ ตั้งแต่เป็นเด็กๆนะครับ ถือว่าเดียโก้มาราโดน่ายังเป็นนักเตะรุ่นใหม่สำหรับผมนะ ไม่ต้องพูดถึงคานิเกียนะครับคานิเกียก็มาใหม่มาอีกได้มาถึงรุ่น เนม่านะยิ่งใหม่ไปอีกไปอีกนะตอนนั้นผมไม่ค่อยสนใจแล้วล่ะฟุตบอลเนี่ย นะครับ คือพูดง่ายๆนะฟุตบอลอังกฤษเนี่ยผมนอนดูแต่ผมอยู่อนุบาลนะสองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า สิบหก ที่ทีวีเป็นขาวดำอ่ะคุณพ่อผมดูบอลอังกฤษนะ นะครับเมื่อก่อนใครมีทีวีขาวดำอ่ะตอนนั้นผม นะบ้านผมมีทีวีขาวดำนะคุณพ่อผมก็ยังดูบอลอังกฤษอยู่ นะมีให้ดูนะตั้งแต่จอขาวดำอ่ะใครทันมั่งครับ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ฟุตบอลไทยตั้งแต่ยุคที่มันมันรุ่งเรืองนะ ยุคที่มันรุ่งเรืองนะครับต้องยอมรับเลยว่า เอ่อเมื่อก่อนฟุตบอลไทยนี่เด่นมากในระดับเอเชีย เราต้องต้องต้องยอมรับนะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยอยู่ในระดับเอเชียนะ นะครับตั้งแต่ยุคนู่นแหละครับตั้งแต่รุ่นพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะ เรื่อยมานะครับชุดนั้นก็มีต่อมาก็เป็นนี่แหละครับชุดที่มีวรวรรณชิตาวนิชยุคก่อนหน้านั้นก็จะเป็นยุคของปาอำนาจเฉลิมชวลิต นะครับหลายคนครับมาเรื่อยๆ นะครับจนถึงยุคของ ซิโก้นะครับเนติพงศ์ศรีทองอิน นะครับแล้วมานี่แหละครับมายุคถึง หลายๆยุคมานะครับต่อมา ช่วงที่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 พีคสุดในช่วงปีเตอร์วิทครับช่วงปีเตอร์วิทเนี่ยทีมไทยขึ้นสู่อันดับที่สี่สิบ สี่สิบกว่าของโลกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่สิบสามเกือบสามสิบปีที่แล้วยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เราอยู่อันดับที่สี่สิบกว่าๆของโลกสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะ ตรงนั้นแหละครับเราอยู่อันดับ top นะของเอเชียนะครับ นั่นนั่นมันผ่านยุคนั้นมาพอดีช่วงหลังมาเนี่ยฟุตบอลเปลี่ยนยุค ฟุตบอลเปลี่ยนยุคนะมันมันเปลี่ยนยุคตามเทรนด์ของฟุตบอลตั้งแต่ นะครับลีกต่างๆทั่วโลกก็เปลี่ยนวิธีการเล่น speed บอลเร็วขึ้นนะฮะมีการเล่น ยุคใหม่ในช่วงยุครุดกูลิตมาแวนบัสเทนนะ ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็น total football แล้วจากนั้นมามันก็เริ่มเปลี่ยนครับ เริ่มเริ่มเริ่มจะมีการเล่นที่ที่มีรูปแบบมีเทคนิคมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับในการเล่นฟุตบอลจากจากนั้นมันก็เริ่มจะมี ระบบโค้ชนะครับที่เป็นมาตรฐานโลก นะจะเป็นการอบรม Pro License นะ A License B License ทุกวันนี้มันมันเข้าสู่อีกยุคหนึ่งของฟุตบอลซึ่งมันไม่ใช่ยุคที่ทีมชาติจะต้องมานั่งมานอนเก็บตัวมันยุคทีมทีม สมัยซิโก้อีกแล้วนะ มันมันมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วนะครับ ซิโก้กับผมก็รุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละ นะครับเขาอายุน้อยกว่าผมหน่อยหนึ่ง ผมผมอยู่ตรงกลางระหว่างซิโก้กับพี่ตุ๊กนะ อายุผมอยู่ตรงนั้นแหละครับซิโก้เป็นน้องพี่ตุ๊กเป็นพี่ ผมอยู่ตรงกลางถามว่าโค้กคัพเนี่ยเคยเห็นไหมเห็นสิครับตอนเด็กก็เล่นกันอยู่นะครับโค้กคัพมีตั้งแต่ยุคผมนะครับ อย่าบอกว่าไอ้เรื่องพัฒนาเยาวชนผมจะไม่รู้นะผมรู้เรื่องนี้ นะครับ แต่ฟุตบอลมันเปลี่ยนยุคมันไม่ใช่ยุคที่เราจะมาเก็บตัวนอนแคมป์ นะครับที่จะต้องมากินมานอนร่วมกันออกมาซ้อมตีสี่ตีห้า เหมือนแต่ก่อนนะ นะครับที่เป็นยุค dream team อ่ะ ตอนนี้มันเป็นอีกยุคหนึ่งยุคยุคที่มีการพัฒนาหรือปฏิวัติของเอเชียเนี่ย ท่านต้องรู้นะมันเป็นยุคของ Japan Way ซึ่ง Japan Way ตอนนี้ครบยี่สิบปีนะ นะครับ ครบยี่สิบปีทีนี้เขาเขาทำยังไงล่ะครับในสิบเก้าปียี่สิบปีอ่ะ จากทีมระดับ เอ่อเอเชียธรรมดากลายเป็นทีม top เอเชียตลอดกาล อันดับหนึ่งเอเชียนะ แล้วก็ขึ้นไปสู่ในทำเนียบของโลก ในการที่จะสามารถสามารถเอาชนะ ทีมชาติเยอรมันได้ ล่าสุดก็อุ่นเครื่องสามารถเอาชนะบราซิลได้อีก เขาทำยังไงล่ะครับแค่ยี่สิบปีอ่ะนี่คือการยุคเปลี่ยนยุคปฏิวัติ แต่เรากำลังไปโหยหายุคเก่า ในวิธีการเล่นแบบยุคแปดสิบนะครับยุคเก้าสิบ แปดสิบเนี่ย เราไปโหยหาตรงนั้นไม่ได้ตอนนี้ถ้าจับรูทกูลิต นะครับหรือ จับ คานไฮโรมินิเก้ ลงมาเล่นก็สู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ครับ บอลมันคนละอย่างคนละ speed คนละอย่างกันแล้ว นะครับ คือเราจะไปไปเล่นเหมือนยุคซิโก้มันคือจะเล่นเหมือนซิโก้เล่นเล่นเหมือนตะวันศรีปานเล่นนะหรือจะเล่นเหมือนพี่ตุ๊กเล่นเล่นเหมือนปาอำนาจเล่น เมื่อก่อนไม่ได้แล้ว แต่ปรากฏว่าในในฟุตบอลของเรายังมีทรงบอลแบบนั้นอยู่อะ ซึ่งทุกวันนี้ทรงบอลแบบนี้มันไม่มีแล้วในโลกนี้นะ นี่ไปบอกตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นแล้วเทรนด์มันไปถึงไหนแล้วครับ ใน Japan Way มันมีข้อหนึ่งนะ ที่สมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยฝ่ายเทคนิคเขาจะต้องอัปเดตทุกปีท่านไปอ่านดูใน Japan Way นะ ทุกปีคณะกรรมการทางด้านฝ่ายเทคนิคของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะต้องไปศึกษาวิธีการเล่นนะทั้งทีมชาติบราซิลทั้งทีมชาติเยอรมันเขาไม่ศึกษาแค่นั้นนะเขาไปศึกษาสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกในบุนเดสลีกาและในลาลิกาสเปน เขาไปเขาไปดูว่าเทคนิคทุกวันนี้มันไปถึงไหนแล้วเทคโนโลยีเทคโนโลยีในการเล่นแท็กติกต่างๆไปถึงไหนแล้วเขาปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเขานะครับในการวางแท็กติก ทุกปีครับ นี่คือนี่คือความเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นเขาไม่หยุดอยู่กับที่นะ ผมเป็นห่วงเหลือเกินว่าเรายังคิดแบบยุคปีเตอร์ปีเตอร์วิทอยู่ในเรายังคิดแบบยุคนู่นแหละครับถ้วยกอถ้วยขอเรายังคิดแบบยุค dream team ในยุคช่วงยุคซิโก้ที่ที่รุ่งเรืองนะ มันผ่านยุคมันมาแล้วครับ เรายังพยายามทำทีมแบบเดิมนะ นะครับทำทีมแบบเดิมหวังว่าจะเก็บตัวระยะ พอสมควรกับนักเตะเยาวชนเราให้ได้เสร็จแล้วก็จะผลักดันเยาวชนกลุ่มนี้ขึ้นมาเป็นทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นแบบนั้นจริงครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่ามันเปลี่ยนมา ยี่สิบ ปีแล้วคนที่เปลี่ยนมิติของฟุตบอลในย่านเอเชียของเรา ที่แต่ก่อนมันไม่มีทางเลยเนี่ยถึงนะครับดวงอาทิตย์นะครับ อาจจะระเบิดนะโลกเราเนี่ยน้ำจะแห้งหมดเหมือนดาวอังคารเนี่ยมันก็ไม่มีทางเลยที่ทีมจากเอเชียจะสามารถเอาชนะบราซิลได้ มันไม่มีทางครับ เกาหลีเนี่ยใช้ความพยายามมาเท่าไหร่แล้วยังชนะบราซิลไม่ได้เลยเกาหลีเนี่ยณวันนี้ยังจะเฉียดว่าจะไหวไหม แต่มันมีทีเด็ดไงครับ มันมี core trinity สี่ข้อไงของญี่ปุ่นเนี่ย มันมีพีระมิดสองยอด และมันมีระบบนะ โปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ของญี่ปุ่นเนี่ย ที่เขาสามารถทำให้ทีมของเขาสามารถเอาชนะบราซิลชนะเยอรมันได้ ท่านพอจะ get ไหมครับที่ผมพูดเนี่ยว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนยุค และในเอเชียของเราเนี่ยญี่ปุ่นเป็นทีมที่พัฒนาปฏิวัติวงการ บางคนอาจจะบอกว่า way ของนี่แหละ way ของ อะไรล่ะครับของอาหรับล่ะ แต่พวกกาตาร์พวก ซาอุดิอาระเบียพวกนั้น เงินถุงเงินถังครับ ไม่รู้ซื้อโรนัลโดไม่รู้ซื้อนักเตะระดับไหนล่ะครับพรีเมียร์ลีกเข้ามาอยู่ในทีม นะครับสร้างทุ่มเทสร้างสนามฟุตบอลจ้างโค้ช จ้างเทคโนโลยี และที่แน่นอนครับเขาพัฒนาลีกเขาได้แข็งแกร่งและทำให้นักเตะภายในประเทศเขาได้ไปค้าแข่งในยุโรปนะครับ ทำให้เขามีโอกาสนะขยับอันดับขึ้นมาแต่ยังสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ทำไมล่ะครับ ญี่ปุ่นมีอะไรดีกว่าอาหรับ บางคนก็บอกว่าอ๋อก็ตะวันออกกลางไง เอเชียกลางไง อุซเบกิสถานอย่างเงี้ย เขายังสามารถพัฒนาพีระมิดยอดเดียวได้ขึ้นมาได้ อุซเบกิสถานเพิ่งแยกออกมาจากรัสเซีย สหภาพโซเวียตเนี่ย กี่ปีครับท่าน นักเตะอุซเบกิสถานค้าแข่งอยู่ไหนครับ ยุโรปตะวันออกครับ เล่นอยู่ไหนครับ เล่นอยู่ในลีกรัสเซียครับ เล่นอยู่ในลีกโปแลนด์ครับ แล้วท่านคิดว่าโปแลนด์ถ้าท่านเกิดไม่ทันนะ นะครับ ท่านไม่รู้เหรอครับว่าโปแลนด์เนี่ยคือทีมท็อปของโลกในอดีตเนี่ย โปแลนด์คือสุดยอดนะครับ เชโกสโลวาเกียใครจะสู้ได้ครับแต่ก่อนเนี่ย รัสเซียธรรมดาที่ไหนครับ ตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ ณ วันนี้ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ทีมเหล่านี้นะ เพราะพวกเขาคือพีระมิดยอดเดียว และนักเตะที่อยู่เอเชียกลางนะ พวกสถานสถานทั้งหลายที่ว่าเก่งเนี่ยล้วนแล้วแต่แตกออกมาจากสหภาพโซเวียต เขามีความสัมพันธ์กับทางรัสเซียนะปัจจุบันนี้ นักเตะส่วนใหญ่เขาค้าแข่งอยู่ในลีกยุโรปตะวันออกคือรัสเซีย ค้าแข่งอยู่ในเช็กค้าแข่งอยู่ในโปแลนด์ครับ เกรดฟุตบอลเขามันเกรดยุโรปครับ มันไม่แปลกที่เขาจะเก่ง แต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ตาดำๆมันหน้าเหลืองๆมันเราอะ จีนจีนฮ่องกงฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย ผมต้องบอกว่าดวงอาทิตย์ระเบิดโลกนะครับ น้ำละลายหายหมดเหมือนดาวอังคารก็ไม่มีทางที่จะไปบอลโลกไปชนะบราซิลได้ แต่ทำไมญี่ปุ่นทำได้ล่ะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อญี่ปุ่นก็สร้างปาฏิหาริย์ได้ทำไมเราไม่เรียนรู้ล่ะ นะครับ เรากลับไปอ่านว่า อังกฤษทำยังไง เรากลับไปอ่านว่าอุซเบย์นะเขาบอกว่าปรัชญาของอุซเบย์นะเด็ก ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสามถ้าได้ไปบอลโลกตลอดนะจะได้ไป ทีมชุดใหญ่ก็จะไปบอลโลกด้วยคุณไปขี้ตามช้างช้างพันธุ์นั้นมันช้างพันธุ์ไหนแล้วครับ ม้าแกลบอย่างเราจะไป ทำอะไรมันเขาอ่ะ ม้าแกลบอย่างเราก็ต้องมองดูม้าแกลบสิทำไงม้าเจงกิสข่านมันสามารถ ลบเข้าไปยึดได้ถึงยุโรปอ่ะ ม้าแกลบอย่างเราต้องดูม้าม้ามองโกลครับม้ามองโกลที่ว่าในวงการฟุตบอลเนี่ยก็คือเจแปนครับ ญี่ปุ่นไง เขาทำให้เราเห็นกับตาแล้วเขาสามารถชนะเยอรมันชนะบราซิลได้ แล้วทำยังไงล่ะครับเราจะเหมือนญี่ปุ่นได้เราก็ต้องพัฒนาแบบญี่ปุ่นสิครับ ผมพูดเรื่อง continuity สี่ข้อมาจนเหนื่อยแล้วนะครับ นี่แหละครับคือวิธีการของทีมชาติญี่ปุ่นในช่อง Bucket Channel ที่นำเสนอ ตัวอย่างทีมโปรก็ดูทีม ชาติฟิลิปปินส์นะทีมหญิง นั่นแหละครับทีมโปร ดูสไตล์การเล่นของเขาอะ ถ้าเราลังเลอยู่นะ เราจะใช้นักเตะที่คุณภาพยังไม่ถึงในการเล่นทีมชาติชุดใหญ่อยู่เนี่ย เราจะเกิดปัญหาขึ้นทันทีครับในอนาคต จุดนี้นะครับ เพื่อนบ้านของเรานะครับเด็กในเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนาม นะครับมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ย เขาต่างเร่งพัฒนาแข่งกันรวมทั้งสปป.ลาวด้วยครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เปลี่ยนยุคฟุตบอลนะ เขาเปลี่ยนยุคฟุตบอลก็จริง แต่เขาไม่รู้จัก quality และนักเตะในยุโรปเรานะมีมากมายระดับ top league ถ้าเรายังไม่รีบทำตอนนี้ ผมถือว่าน้ำขึ้นแล้วเราไม่รีบตัก เราจะเสียโอกาสอันดีงามในการสร้างทีมชาติไทยที่จะมุ่งตรงไปสู่ระดับ top เอเชียระดับ โลกเหมือนญี่ปุ่นนะในการเริ่มต้น เราเสียโอกาสนี้แน่นอนครับ ถ้าเรายัง วนอยู่ในวิธีการ นะครับคิดแบบเดิมทำทีมแบบเดิมสไตล์บอลแบบเดิมเนี่ย มันไม่จบครับถึงแม้ว่าเราจะมีโค้ชจบ pro license เยอะขนาดไหน แต่ถ้าอุดมคติรวมของเราผิดนะ quality เราผิดปุ๊บนี่ก็คือจบครับ มันมันไม่ช่วยอะไรนะ ระบบโค้ชช่วยอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะจ้างโค้ชดีที่สุดในโลก มาจากอังกฤษจากสเปน มาคุมทีมชาติเรา ก็ป่วยการครับเสียเวลาเสียงบประมาณเปล่าๆแต่สิ่งที่เราทำได้เลยตอนนี้ก็คือทำคุณภาพทำทีมโปร พัฒนาเยาวชนขึ้นสู่ลีกอาชีพ นะครับเหมือนโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ส่งออกนอก นะครับทำให้โค้ชของเรามี passion ตรงเกี่ยวกับการทำคุณภาพและมีการประชาสัมพันธ์ที่ครอบคลุม นะครับสามารถทำครอบครัวฟุตบอลให้ได้ห้าล้านสิบล้านคน จุดนี้เขาทำให้เห็นแล้วเขาไประดับโลกได้ทำไมเราไม่ทำครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลย ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลย ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอยากให้ฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมฮาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปะโลกนักแต่สมัครเล่นชีกฎชีเกณฑ์ยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้าติดโบใบค่าที่เรามาตับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาฮอนฮอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามครัวเทรนนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปาโลกนักแต่สมัครเล่นชีกฎชีเกณฑ์ยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออัน มีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่บนระดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กาอย่าหอยหอ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์